ช่างฝีมือ แอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้ชำนาญงานประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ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 
ก็อัดน้ำยาเข้าแล้วครับ vacuum เสร็จเรียบร้อยแล้วอัดน้ำยาเข้าแล้ว น้ำมัน power ก็เติมเข้าแล้วครับ รู้สึกว่าน้ำมัน power จะพร่องไปหน่อยนึงนะครับรู้สึกว่าพร่องไปหน่อย ตอนมาก็พร่องอย่างนี้นะครับ รู้สึกมัน power จะพร่องไปหน่อยนึง ก็ใส่สาย power เรียบร้อยแล้วครับ มันต้องถอด power ออกด้วย ถอดปั๊ม power ออกด้วย เพราะว่าคอมมันอยู่ข้างล่างเนี่ย อันนี้ในนี่เนี่ยโอ้โหนั่นอันนั้นเอียดเลยครับฝั่งนี้ ยิ่งลงมือลำบากเลย โอเคครับทีนี้พร้อมจะสตาร์ทเครื่องแล้วครับ สตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์แล้วครับ ฟรีปั๊มก็ใส่แล้วครับใบฟรีปั๊ม ใส่ทั้งฟรีปั๊มทั้งใบฟรีปั๊ม โอเค สายพานก็ใส่เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยนะครับ เออ โอเค ตรวจสอบให้มั่นใจนะครับมันลงล็อกลงร่องไหม อ่าลงร่องดีนะครับลงร่องดี เข้าร่องเข้ารอย เข้าร่องเข้ารอยดี เออทำไมเข้าร่องเข้ารอยเดี๋ยวมันจะ พลิก โอเคแล้วครับ สตาร์ทเครื่องแล้วครับ ไม่ดัง แต่คอมไม่ดังโอเค เกจลงดีครับเกจลงดี ลงดีโอเค โอเค ลมยาแอร์วิ่งดีไหมครับ น้ำยาแอร์วิ่งดีนะครับยาแอร์วิ่งดีครับ น้ำแอร์วิ่งดีนะครับ ขาวใสปิ๊ง พัดลมทำงานแล้วครับพัดลมทำงานแล้ว ถ้าความร้อนมันขึ้น สองร้อย เอ่อ ยี่สิบห้าห้าสิบมันจะทำงานทันทีตอนนี้ดับไปแล้วครับหยุดแล้ว ไอ้พัดลมหยุดไปแล้วครับพัดลมหยุดไปแล้ว เดี๋ยวนะครับพัดลม ตอนนี้ อยู่ที่ high pressure นะครับ pressure นะครับ มันจะขึ้นเท่าไหร่พัดลมจะทำงานครับ ประมาณสองร้อย ยี่สิบ สองร้อยยี่สิบประมาณสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบนะครับพัดลมจะทำงาน อ่าดูดูดู ไม่ยอมขึ้นซะแล้ว ไม่ยอมขึ้นแล้วครับไม่ยอมขึ้นแล้ว ลมมาไม่ยอมขึ้นแล้วครับ มันต้องความร้อน อุณหภูมิถึงนะว่า pressure มันถึงนะครับถึงจะทำงาน อ่า pressure เริ่มเริ่มขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ อ่าขึ้นแล้วครับทำแล้วทำแล้ว ทำที่สามร้อย ไอ้สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบนะครับสองร้อยยี่สิบเราไปทำงานแล้ว โอเค โอเค เจ็ดองศาเลยครับ เจ็ดองศากับเจ็ดองศาแล้ว ดูมันตัดแล้วเอาแอร์ตัดแล้ว โอเคตัดแล้วครับ คอมพิวเตอร์แอร์ตัดที่เจ็ดองศา อ่าลงตัดแล้วครับตัดแล้ว เสร็จแล้ว โอเค ดูอุณหภูมิเขาได้เท่าไหร่ มองจกมองไม่ค่อยชัด เออโอ้ได้ห้าองศาเลย ห้าองศาหกองศาก็หนาวแล้วห้าองศา ห้าจุดเจ็ดห้าจุดแปด ห้าจุดสามห้าจุดสี่ โอ้ลงห้าลง ลงห้าองศาก็หนาวแล้วครับ ห้าจุดสามห้าจุดสี่เมื่อกี้ลงไปเปิดประตูครับเปิดประตูโอเคลงห้าองศาครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไปแล้ว